นี่คือคำท้าที่ดังที่สุดในเวลานี้ เมื่อคุณจตุพรพรหมพันธ์ได้ออกมาท้าทายรัฐบาลของคุณภูมิธรรม ให้ยึดทรัพย์สินของฮุนเซนที่ซุกซ่อนอยู่ในประเทศไทย ในเมื่อเรามองว่าเขาคืออาชญากรสงคราม แล้วทำไมเราถึงจะไม่กล้ายึดทรัพย์ของเขา แต่คุณจตุพรก็วิเคราะห์อย่างเฉียบขาดว่า เชื่อว่าคนไทยหรือรัฐบาลไม่กล้าทำเพราะอะไรนั่นแหละครับ ก็เพราะว่ามันมีลักษณะเราก็ฝากเขาก็ฝากเรา การยึดทรัพย์ของฮุนเซนมันอาจจะไปกระทบกับทรัพย์สินของนักธุรกิจการเมืองไทยจำนวนมาก ที่นำเงินไปซุกซ่อนไว้ในกัมพูชา คุณจตุพรถึงกับบอกว่า ถ้าอยากรู้ว่าใครเอาเงินไปซ่อนไว้บ้าง ก็แค่ยึดทรัพย์ของฮุนเซนในไทย แล้วรายชื่อของคนไทยเหล่านั้น มันก็จะปรากฏขึ้นมาเอง นี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ความสัมพันธ์เชิงบุคคลระหว่างไทยกับฮุนเซน มันตัดกันไม่ขาด และทำให้คนไทยต้องนั่นโง่กันอยู่แบบนี้ และในขณะที่การเมืองกำลังเล่นเกมยื่นหมูยื่นแมว ที่ชายแดนทหารของเราก็ยังคงต้องเสี่ยงชีวิตไม่หยุด ล่าสุดก็มีทหารของเราไปเหยียบทุ่นระเบิดอีกแล้ว เป็นครั้งที่ 3ทำให้สิบเอกรายหนึ่งต้องข้อขาซ้ายขาด และพลทหารอีก2นายบาดเจ็บสาหัส ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากการเจรจาหยุดยิง และเกิดขึ้นในขณะที่กัมพูชาไม่ยอมรับข้อตกลงที่จะเก็บกู้ทุ่นระเบิด นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่า พวกมันไม่สนใจอนุสัญญาออตตาวาและการสู้รบมันยังไม่จบอย่างเด็ดขาด และเมื่อมองกลับมาที่การเมืองภายในประเทศ คุณจตุพรก็คาดการณ์ว่า นับจากนี้ไปเราจะเห็นความบกพร่องและไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลเพิ่มมากขึ้น ทั้งประเด็นเรื่องคดีของคุณทักษิณและคดีถอดถอนคุณแพทองธาร ซึ่งไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ประชาชนก็มีทางเลือกในการก้าวเดินอยู่แล้ว แต่ที่แน่คือประเทศก็ยังคงขาดเสถียรภาพ และอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของสถานการณ์ที่ซึ่งปัญหาภายนอกประเทศ มันถูกผูกโยงเข้ากับผลประโยชน์ทางการเมืองภายในอย่างแยกไม่ออก และตราบใดที่รัฐบาลยังไม่กล้าที่จะเด็ดขาด และยังคงกลัวว่าการกระทำของตัวเอง จะไปกระทบกับผลประโยชน์ที่ซุกซ่อนอยู่ ประเทศไทยก็ยังคงตกอยู่ในสภาวะที่มืดมิดต่อไป คุณเห็นด้วยกับคำท้าของคุณจตุพรที่ให้ยึดทรัพย์ของฮุนเซนหรือไม่ และคุณเชื่อว่ารัฐบาลไทยมีความสัมพันธ์ลับๆกับระบอบฮุนเซนจริงหรือเปล่า คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตามกระแส podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ